โอเคค่ะ เรามาต่อกันในบทที่สามนะคะ ซึ่งบทที่สามเนี่ย <coughs> ชื่อหัวข้อว่า The Real Happiest Babies on the Block ก็คือเด็กที่มีความสุขที่สุดในละแวกนี้ ละแวกนี้คือละแวกชาวดัตช์เนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีการเล่าเรื่องถึงหลายๆประเด็นนะคะ ที่ว่าทำไมเด็กถึงมีความสุขที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า good enough parents ก็คือทำดีที่สุดแล้ว มันไม่จำเป็นต้องเป็น the best ก็คือแค่แค่พอได้พอไปได้นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการพูดถึงการนอนของเด็กที่มากกว่าเพื่อน แล้วก็ Dutch baby follow a schedules schedules ก็คือว่าเขาจะมีตารางค่อนข้างจะมีระเบียบวินัยอยู่ในนั้น เมื่อฟังดูเหมือนการเป็นพ่อแม่ชาวดัตช์คือง่ายๆ แต่ว่าเด็กต้องทำตามตารางนะคะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ ซึ่งบ้านเราอาจจะไม่คุ้น ตอนอาจารย์มานีไปยุโรป รู้ว่าที่นู่นมีจักรยานเยอะ แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าจักรยานคาโก้นะคะ ว่ามันคืออะไร การขี่จักรยานที่ขยายไปสู่การร่วมเอาเด็กเอาครอบครัวเข้าไปด้วย ซึ่งสมัยก่อนบ้านเราก็มีมันจะมีแค่ที่นั่งข้างหน้ากับข้างหลังเล็กๆนะคะ ซึ่งช่วงหลังก็ไม่ค่อยเห็นแล้วไม่ค่อยมีแล้วอ่ะแต่ขอบอกว่าอาจารย์มานีเคยเคยมีที่นั่งข้างหน้าแล้วก็ที่นั่งข้างหลังนะคะ ตอนเลี้ยงลูกเด็กๆ เพราะว่าเราโตมาแบบนั้น แต่ที่นู่นก็คือจัดใหญ่จัดเต็ม ไอ้สิ่งนั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
The Bugaboo, a Dutch style icon. If there's one thing frugal Dutch parents will spend a lot of money on, it's a quality stroller. And it was a Dutchman who came up with a model that combines ease of use and practicality with good design credentials and an eye-watering price. The Bugaboo.
เดี๋ยวฟังชื่อและจำกันไว้นะคะ เป็นคำใหม่ที่บักกะบู คนที่นู่นอาจจะเป็นคิดเห็นเป็นเรื่องธรรมดา แต่บ้านเราแทบจะไม่เห็นเลยนะ เทียบได้กับสามล้อบ้านเราก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้มันไปข้างหน้า มันไม่ได้เป็นที่นั่งอยู่ข้างหลัง มันเป็นที่นั่งเด็กอยู่ข้างหน้านะคะ บักกะบู
The chief designer of the Bugaboo, Max Barenberg, designed the first model in nineteen ninety-four for his graduation project at the Design Academy in Eindhoven. The modular stroller was both sturdy and smart and could be used on urban streets and countryside walks. By two thousand two, Miranda in Sex and the City was seen pushing her newborns through the streets of New York. It became the buggy favored by the stars, with Elton John, Madonna, Gwyneth Paltrow, and Catherine Zeta-Jones all being photographed pushing one. Even Kate Middleton joined the brigade.
ตรงนี้มีการเล่าถึงคนมีชื่อเสียงในวงการหลายคนนะคะ ก็คือในเรื่องของการให้ความสำคัญกับการเลี้ยงเด็กนะ โดยการใช้ตัวบักกะบูเนี่ยค่ะเป็นตัว ร่วมด้วยก็คือไม่ใช่ว่าแยกส่วนว่าถึงเวลาลูกเวลาแม่เวลาพ่อ แต่เขาเอาทุกอย่างไปไปเดินเล่นไปออกกำลังกายไปช้อปปิ้งไปอะไรก็มีลูกติดไปด้วยทุกครั้งนะคะ